EP นี้จะเป็นการบันทึกใบเสร็จซื้อของการซื้อเชือกค่ะ อันดับแรก 3 ขีดมุมซ้ายบนเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วให้เราหาหัวข้อซื้อ เมื่อเจอแล้วให้เราคลิกที่ใบเสร็จซื้อค่ะ ก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้เรากดเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างเอกสารได้เลยค่ะ เมื่อเด้งหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราตรวจสอบวันที่และแวตว่าตรงไหม เสร็จแล้วให้เรามาดูที่ Invoice อ้างอิงค่ะ ให้คลิกเข้าไปได้เลย ก็จะเด้งรายการที่เราซื้อเชือกไว้นะคะ ให้คลิกได้เลยค่ะ ก็จะเด้งข้อมูลขึ้นมา และตรวจสอบนะคะว่าถูกต้องตามที่เราได้ซื้อเชือกไปหรือเปล่า เมื่อเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาดูตรงนี้ค่ะ ส่วนลดเงินสด ส่วนลดเงินสดนะคะ จะดูได้ว่าเราจ่ายเงินตามที่บริษัทต้นทางกำหนดไหม ตรงเงื่อนไขหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงเงื่อนไขนะคะ เขาก็จะให้เปอร์เซ็นต์ในการลดมาอย่างเช่นในครั้งนี้นะคะจะใส่ว่า 2% ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้มาดูด้านล่างนะคะว่าก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ วิธีการชำระเงินก็จะมีการชำระเงินสด เครดิต และการโอนนะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการชำระเงินสดค่ะ เสร็จแล้วให้ติ๊กที่เงินสดและใส่จำนวนเงินที่เราต้องจ่ายได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบอีกครั้งว่าถูกไหม ถ้าถูกแล้วให้ติ๊กที่เครื่องหมายบวกได้ เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นค่ะ